สวัสดีค่ะโจค่ะ MITSU IMP ค่ะ
แล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับ
วันนี้เราก็จะพามาชมกับน้องใหม่ล่าสุดของเราที่เพิ่งคลอดมันมานี่เลยนะคะ
ก็คือ Xpandercross นะครับตัวใหม่ล่าสุดนี่เองนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโมเดล 2023 แล้วนะคะ
โอ้โหนะครับก็คือตัวใหม่แบบมาใหม่ๆสดๆกันเลยนะครับ17 กุมภาพันธ์เปิดตัวเรียบร้อยนะครับ
ใช่แล้วกับราคานะคะโหน่าสนใจมากๆ กับราคาที่เพิ่มเพียง 7,000 บาทเท่านั้นเป็นราคาตอนนี้อยู่ที่
โอ้โห
946,000 บาทค่ะ
แล้วสีรถนะครับวันนี้มีสีอะไรบ้างครับ
ตัวนี้จะทำมาทั้งหมด 6 สีนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นตัวสี monotone กับตัวสีแบบ two-tone นะ
โอ้โห
monotone จะมีทั้งหมด 4 สีก็คือสีขาว สีเขียวนะคะ ซึ่งจะเป็นราคาสีพิเศษอยู่ที่ 956,000
ก็คือเพิ่ม10,000เนาะนะครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ แล้วก็จะมีสีเทาดำแล้วก็สีเงิน
เท่า
ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 946,000 ปกติ ใช่ค่ะ
946,000 นะครับแล้วก็จะมีสีพิเศษที่จะเปิดตัวช่วงเดือนเมษายนนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะร้อนช่วงเมษานะคะ ก็จะเป็นสี two-tone ก็คือจะเป็นสีขาวนะคะ หลังคาดำแล้วก็สีเขียวหลังคาดำซึ่งตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 966,000 บาทค่ะ
โอ้โห 966,000 แต่ได้สีทูโทนมาจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะครับ
ใช่ ก็จะเป็นแบบตั้งแต่เสา A ขึ้นไปเนาะโซนด้านบนที่เป็นหลังคาดำสปอยเลอร์เสาครีบฉลามดำหมดเนี่ย แล้วยังได้emblem หน้ารถด้วยนะคะ
โอ้โหมีโลโก้ตกแต่ง
ที่เป็นของแท้ติดตั้งมาเลย
สวยเลยนะครับนี่แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูก่อนดีกว่านะครับว่า
ใช่
Xpandercross 2023 มีอะไรนะครับออปชั่นอะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ทางด้านหน้านะคะโหดีไซน์กระจังหน้าก็มาใหม่นะคะ ดูแข็งแรงบึกบึนนะคะ เป็นดูให้ความแบบเป็น SUV ที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์นะคะ รวมถึงด้านล่างด้วยนะคะ พวก กาดแข้งเนี่ยก็จะดูแบบสวยงามแข็งแกร่งมากขึ้น ที่สำคัญไฮไลท์เลยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพวกไฟหน้าทั้งหมดเลยนะคะ ไฟหน้าทั้งหมดของเราเนี่ยทั้งไฟเลี้ยวนะคะ มีไฟ daylight แล้วนะคะ ไฟหรี่นะคะ ไฟตัวไฟสูงไฟต่ำและไฟตัดหมอกเนี่ยเป็น LED ทั้งหมดเลยนะคะ โดยตรงนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวและไฟ daylight นะคะ อยู่ในอันเดียวกันนะคะ เป็น LED แบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะคะ เป็นทั้งโปรเจคเตอร์ LED นะคะ แล้วก็มี reflector LED ให้ด้วย นะคะ ไฟตัดหมอกเนาะอย่างที่บอกว่าเป็นโปรเจคเตอร์ LED สวยงามไม่พอมาด้วยพร้อมกับระบบอัตโนมัตินะคะ ไฟเนี่ยก็สามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้นะคะ หากไปอยู่ในที่มืดเนี่ยไฟก็จะสามารถติดได้เองนะคะ นอกจากนี้ระบบที่ปัดน้ำฝน พวกนี้ก็จะเป็นระบบออโต้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกันค่ะ
สำหรับด้านข้างของตัวรถนะครับก็จะเห็นเลยหนึ่งก็คือตัว ยางหรือล้อแม็กเราเนี่ยครับตัวนี้จะเป็นไซส์ขนาดเดิมคือขนาด 17 นิ้ว แต่มีการเปลี่ยนลวดลายนิดนึงเนาะแล้วก็มีการทำสีนะครับเป็น two-tone ก็คือจะเป็นสีเทาตัดกับสีเงิน เพื่อให้มีความกลมกลืนของตัวล้อมากขึ้นนะครับสำหรับตัวซุ้มล้อมีให้เหมือนเดิมนะครับกาบข้างมีให้เพียงแต่จะมีการแนบติดเข้าไปกับตัวรถนะครับเพื่อให้ความมิติของตัวรถมันดูสมดุลกันมากขึ้นด้วยนะครับและแน่นอนกาบด้านข้างนะครับนี่มีแผงยาวและมีการตกแต่งสีเงินเพิ่มเข้ามาด้วยนี่เพิ่มความพรีเมียมมาให้ดูหรูหรามากขึ้นเลยรวมถึงราวหลังคาเช่นกันนะครับมีให้เหมือนเดิมสำหรับรุ่นครอสนะครับ แล้วก็มีการทำสีเพิ่มเป็นสีดำเงามาให้ด้วยนะครับนี่ ให้มันดูพรีเมียมดูหรูคล้ายๆรถ SUV กันเลยสำหรับความยาวของตัวรถนะครับจะอยู่ความยาวเพียงแค่ 4,595 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับทำให้การขับขี่ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับพอๆรถเก๋งทั่วไปเลยและความสูงของตัวรถก็จะอยู่ที่ 1,750 มิลลิเมตรนี่นะครับก็กำลังดีนะครับขับหาที่จอดไม่ยาก และการลุยสำหรับพื้นที่ที่อาจจะ น้ำท่วมอะไรอย่างนี้ก็เหมาะมากๆเลยเพราะความสูงจากพื้นนะครับถึงห้องถึงฐานข้างล่างนี้จะอยู่ 220 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับนี่นะครับก็แบบพร้อมลุยได้สบายๆเลยนะครับและช่วงล่างก็ได้มีการปรับเพิ่มในระบบของ Active Yaw Control มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งจะช่วยให้การเข้าโค้งเรานะครับมีประสิทธิภาพและเฉียบคมมากขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังกันต่อเลยนะครับ
ทางด้านท้ายนะคะก็จะเป็นไฟที่ดีไซน์ใหม่นะคะ ก็จะเป็น T-shape นะคะ รับกับทางด้านหน้าเลยนะคะ ที่เป็น T-shape แล้วนะคะ เป็นสเปกตรัมสวยงามแบบนี้เลยนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยยังคงมีสปอยเลอร์หลังนะคะเสาอากาศครีบฉลามเหมือนเดิม ส่วนด้านล่างนี้นะคะ ตัวอากาศแคร้งเนี่ยก็จะดูแบบขนาดใหญ่แข็งแรงนะคะ ดูแบบสวยงามมากขึ้นนะคะ รับกับด้านหน้าเลยเนาะเดี๋ยวพาไปดูในตัวรถกันค่ะ
สำหรับภายในของรุ่นนี้นะครับแน่นอนมาเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะแบบ สี two-tone ด้วยนะครับก็คือเป็นสีดำกับน้ำเงินนะครับโอ้โหดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับแล้วยังเป็นเบาะหนังพิเศษด้วยซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะที่มีระบบ heat guard ก็คือจะช่วยเรื่องของการสลายความร้อนนะครับนี่กระจายความร้อนได้ดีนั่นเองทำให้เวลาตากแดดนานๆจะไม่มีการสะสมของความร้อนมากนะครับเหมือนเบาะหนังทั่วไปด้วยนะครับนี่ใช้งานไม่ง่ายมากเลยนอกจากนี้นะครับตัวนี้ก็ให้ปุ่มสตาร์ทก็คือได้กุญแจอัจฉริยะมาเลยนะครับ เวลาเข้ามาในรถสามารถกุญแจมาในรถปุ๊บเหยียบเบรกแล้วจิ้มปุ่มสตาร์ทตัวนี้ก็สามารถสตาร์ทรถติดง่ายๆเลยนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีในพวงมาลัยใหม่นะครับของ Pajero Sport เลยนะครับให้มาโหดูพรีเมียมดูหรูหรามาก มีทั้งปุ่ม Multifunction ด้านซ้ายมือนะครับ ไว้ควบคุมการทำงานของหน้าปัดเอยนะครับ เครื่องเสียงเอยต่างๆ ส่วนด้านขวาจะมีตัวล็อกความเร็วหรือ Cruise Control สำหรับล็อกความเร็วได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นี่การควบคุมต่างๆ ก็จะมีมาให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาเป็นเรื่องของระบบไฟนะครับ มีทั้งระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ เข้าที่มืดก็สามารถกด auto ไว้ได้เลย ก็ติดง่ายๆเลย เวลาออกที่สว่างก็ดับให้เองด้วย โอ้โห สะดวกสุดๆนะครับ นอกจากนี้นะครับฝั่งซ้ายก็เป็นที่ปัดน้ำฝน ซึ่งมีระบบ auto ให้เหมือนกันนะครับทำให้สามารถตั้ง auto ไว้ได้เลย ถ้ามีฝนตกจะทำงานเองได้อัตโนมัติด้วยเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับจอ LCD 8 นิ้วของเรานะคะ ก็สามารถตั้งหน้าจอนะได้ 3 รูปแบบเหมือน Pajero เลยค่ะ เรามาดูถัดมาที่หน้าจอที่มากับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะรองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะคะ รวมถึง MM Link นะ สามารถโหลดแอป แล้วก็เชื่อมต่อนะ ทั้งทางบลูทูธแล้วก็ USB ก็จะได้ทั้งภาพและเสียง แต่เมื่อไหร่ที่เราขับรถเนี่ย ภาพก็ตัดนะคะ มันก็จะมาแต่เสียงเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ ทางฝั่งของเครื่องการปรับอากาศเนาะก็จะเป็นตัวเดิมเลยที่เป็นดิจิตอลแล้วก็มีระบบ Max Cool นะคะ เย็นเร็วมาให้นะ แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีแอร์ราวหลังคาให้อยู่แล้ว ซึ่งเป็นคอยล์เย็น 2 ตัวเนี่ยก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องความเย็นเลยนะคะ ส่วนตัวเกียร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ CVT ค่ะ ก็คือจะเหมือนรุ่นเดิมเนาะก็จะประหยัดน้ำมันแล้วก็change เกียร์ได้อย่าง smooth นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือระบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ทั้งตั้ง auto ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถมีตัวเบรกออโต้โฮด้วยนะคะ เพื่อลดความเมื่อยล้าเวลาที่เราติดไฟแดงนานๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ สร้างความสะดวกสบายด้วยระบบตัดแสงกระจกหลังอัตโนมัติ แล้วก็ยังห่วงใยความปลอดภัยของคนในครอบครัว เพราะเป็นรถครอบครัวเนี่ย เราก็เพิ่มตัวฟิลเตอร์กรองอากาศที่สามารถกรอง PM 2.5 ได้ด้วยอันนี้ก็แบบสบายใจมากขึ้นนะคะในการใช้งาน นอกจากนี้ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะกว้างใหญ่ที่สุดในรถระดับเดียวกันนะคะ ทั้งตัวถังแล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายในนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ที่สุด รวมถึงระบบแบบเก็บเสียงดีมากนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยค่อนข้างเงียบที่สุดแล้วในรถระดับนี้เนาะ เพราะว่าเรามีทั้งวัสดุซับเสียงต่างๆ รับขันนะคะ รวมถึงกระจกด้านหน้าเนี่ยจะมีแทรกกระจกกันเสียงให้ด้วยระหว่างตัวกระจก2ชั้น นะคะ แล้วก็มีระบบเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวคือตัว alarm ก็คือเป็นสัญญาณกันขโมย เมื่อไรที่มีการเปิดรถโดยที่ไม่ใช่กุญแจรีโมทของเรานะคะ ภายใน 10 วินาทีเนี่ยรถก็จะร้องนะ จนต้องให้เจ้าของรถเนี่ยมาทำการแบบเหมือนสตาร์ทอะไรเงี้ย ก็จะทำให้ตัดเสียงนี้ได้เพื่อยืนยันว่าเป็นเจ้าของรถนะคะ
สำหรับเบาะภายในก็บอกเลยว่าแถว 2 แถว 3 ก็ยังนั่งสบายอยู่นะครับ และนอกจากนั้น ยังมีที่ชาร์จแบตให้ทั้งแถว 2 แถว 3 กันเลย โดยที่แถว 2 เนี่ยจะมีที่ชาร์จแบตนะครับ มีทั้ง USB Type A และ Type C ให้เลย 2 จุดนี้นะครับ สับด้านหลังก็จะมีที่ชาร์จแบตอีกจุดหนึ่งนะครับ เหมือนที่เสียบจุดบุหรี่นั่นเองนะครับ แล้วบอกเลยว่าแถว 2 นี่นะครับ ตรงเบาะตัวนี้ก็สามารถพับลงมาเป็นที่เท้าแขนได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถเลื่อนสไลด์ที่นั่งได้เลยนะครับ มีทั้งเลื่อนหน้าเลื่อนหลังขยับได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้คนนั่งแถว 3 นั่งสบายขึ้นได้นะครับ หรือถ้าไม่มีคนนั่งแถว 2 แถว 3 เราสามารถพับเบาะลงมานะครับ เพื่อวางของยาวหรือจะปูนอนเลยนี่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ และแน่นอนนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของรุ่นนี้ก็คือเครื่อง 1,500 ซีซี 4 สูบนะครับ เป็น Double Overhead Camshaft นะครับ เครื่องตัวเดิมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ 105 แรงม้านั่นเองนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของการเปลี่ยนแปลงนะคะของ Minor Change ปีนี้เนาะ
โอ้โหเพิ่มแค่
ก็
7,000 บอกเลยว่าคุ้มสุดจริงๆเลยนะครับ
ถือว่า จริงคุ้มค่ามากๆนะคะถือว่าแทบจะครบครันแล้ว อาจจะมีลูกค้าบางท่านที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัดกล้อง 360 องศาไป ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าเรามาฟังโปรโมชั่นนี้กันนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้ของเราช่วงเปิดตัวนะ เราก็จะเปิดด้วยดอกเบี้ยต่ำสุดที่ 1.59% นะคะ
โอ้ 1.59
ใช่ พร้อมโปรโมชั่นที่เราให้กล้อง 360 องศาไปเลยนะคะ
โอ้โห จัดกันไปแบบจุกๆเลยนะครับคันนี้
ใช่ ในเซ็ตกล้อง 360 องศาของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนจอหน้านะคะเป็น Android นะคะ เป็น Android 10 นะ ขนาด 9 นิ้ว
โอ้โห
แรมให้ที่6 จิกนะคะ
โอ้โห
ROM ให้ที่ 128 จิก จุกๆกันไปเลยนะคะ
เขาเรียกพรีเมียมครับ เก็บพรีเมียมกันเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็ยังมาพร้อมกับจอเพดานให้ 14 นิ้วใหญ่สุดตัวท็อปเลยค่ะ
โอ้โห สุดเลยนี่คือความบันเทิงได้ทั้งหน้าทั้งหลังก็จัดเต็มกันไปเลยนะครับ
ใช่แล้วอย่างที่บอกกล้อง 360 องศาแปลว่าเรามองได้ภาพรอบคันเลยนะคะ ทั่วคันและยังเป็นฟังก์ชันบันทึกภาพให้ด้วยค่ะ
โอ้ก็คือไม่ต้องติดกล้องหน้าเพิ่มแล้วนะครับ อันนี้คือบันทึกให้รอบคันกันไปเลยนะครับ
ถูกต้องนะคะ กับโปรโมชั่นพิเศษขนาดนี้นะคะ ช่วงเปิดตัวเท่านั้น ถ้าสนใจรีบติดต่อเลยค่ะ ที่โจค่ะ Mitsu IMP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับ
วันนี้โจกับพี่ก๊อฟลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ